หนึ่ง สอง 人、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 人。
ค่ะคันจิตัวนี้อ่านได้ตั้งสามแบบนะคะ แล้วก็นิยมใช้ใช้บ่อยมาก พบเจอบ่อยมาก คันจิตัวนี้หมายถึงคน คน person person การใช้ที่อ่านแบบฮิโตะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ
この人、この人。
คนนี้ คนนี้ this person this person
あの人、あの人。
คนนั้น คนนั้น that person that person การอ่านแบบจีน อองโยมิ ที่อ่านว่าจิน ถ้าเอาคันจิตัวนี้มาเติมไว้หลังชื่อประเทศ จะหมายถึงคนชาตินั้นนะคะ จะออกเสียงเป็นจิน ตัวอย่างเช่น
アメリカ人、アメリカ人。
คนอเมริกา คนอเมริกา American American
タイ人、タイ人。
คนไทย คนไทย ไทย ไทย
日本人、日本人。
คนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่น Japanese Japanese ถ้านำคันจิตัวนี้มาใช้ในการนับจำนวนคน จะออกเสียงเป็นนิน ตัวอย่างเช่น
一人、一人。
หนึ่งคน หนึ่งคน one person one person
二人、二人。
สองคน สองคน two persons two persons ตั้งแต่สามคนขึ้นไปนะคะ จะออกเสียงเป็นนิน
三人、三人。
สามคน สามคน three persons three persons
四人、四人。
สี่คน สี่คน four person four persons ค่ะ ถ้าจะถามว่าจำนวนกี่คนถามได้ว่า
何人ですか？何人ですか？
จำนวนกี่คน จำนวนกี่คน How many person How many person ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ。